สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชติช่วงฟาร์มนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีงานอบรมนะคะ มีผู้เข้าร่วมอบรมเกษตรกร ยี่สิบ ท่านนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ นักวิชาการชำนาญการจากสำนักงานเกษตรนะคะ อีก สิบ ท่านนะคะ วันนี้ก็จะมา มาขอเรียนรู้นะคะ วิธีการที่เราจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพื้นที่ยังไงให้เหมาะสมนะคะ ให้เป็นไร่นาสวนผสม ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับท่านอื่นที่ไม่ได้มาเรียนรู้ด้วยตัวเองก็สามารถดูได้ทางเพจของเรานะคะ ติดตามได้นะคะ อันนี้เป็นการจัดเตรียมสถานที่ไว้นะคะ ก็จัดเตรียมที่นั่งนะคะ เรามีทั้งเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีที่วัดอุณหภูมินะคะ มีแมส มีเจลล้างมือ แล้วก็มีเก้าอี้นะคะ เราก็จะจัดให้นั่งห่างนะคะ รักษาระยะห่างด้วยนะคะ เพื่อการควบคุมนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ อันนี้เป็นการจัดเตรียมสถานที่นะคะ นี้เราจะพาไปชมข้างในนิดนึงนะคะ อันนี้มีกล้วยด้วยนะคะ แม่กำลังจัดเตรียมอาหารอยู่นะคะ นี่ก็มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยนะคะ เมนูอาหารของเรามีอะไรนะคะ แม่ต้มไก่ มีต้มไก่ใช่ไหมคะ
ต้มไก่ทอดปลาตำส้ม
ต้มไก่ ทอดปลา ส้มตำนะคะ
ต้มหมูด้วย
กำลังเดือดเลยนะคะ
ถึงเวลากิน
ทางนั้นก็จะเป็นห้องน้ำของเรานะคะ บริการ อันนี้จะเป็นห้องประชุมนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าโดมอเนกประสงค์นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สูงโล่งโปร่งนะคะ บรรยากาศก็โล่งปลอดโปร่งสบายนะคะสำหรับช่วงยุคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ก็สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่เป็นสวนแบบนี้นะคะ มีต้นไม้มีอะไรไม่ร้อนนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกทุกท่าน แล้วก็วันนี้สำหรับสำนักงานเกษตรด้วยนะคะ ที่เลือกโชติช่วงฟาร์มให้เป็นสถานที่ศึกษาอบรมดูงานนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ จากการทำนาอย่างเดียวนะคะ มาทำไร่นาสวนผสม วันนี้เราก็นำนำวัวนะคะ เข้ามาผูกข้างในให้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัว นี่ค่ะ ตัวนี้ อันนี้ลูกเขาเพิ่งขายไปนะคะ ลูกเขาได้เจ็ดเจ็ดแปดเดือนก็ขายไป อันนี้ตัวใหม่ที่เพิ่งคลอดนะคะ ชาโลเล่นะคะ แม่เขาจะสีดำนู่นนะคะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ห้ามเหยียบพริกนะจ๊ะ อันนู้นจะเป็นม้านะคะ มีม้าด้วยหนึ่งตัว อันนี้พ่อนะคะ ก็จะเดินตัด เตรียมผลไม้เตรียมผักไว้นะคะ เพื่อรับแขกแล้วตรงนู้นก็จะเป็นควายของเรานะคะ อยู่ตรงนู้นหนึ่งตัว เมื่อวานฝนตกลงมานะคะ พื้นดินก็ก็ยังชุ่มอยู่นะคะ แต่ก็ความชุ่มชื้นของต้นไม้ได้ค่ะ แต่ว่าการเดินดูงานก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะแฉะเลอะนิดหนึ่งนะคะ อ่ารถไฟมาพอดี ไม่เห็น <laughs> มีรถไฟ นี่เป็นทางผ่านนะคะ รถไฟก็จะมองเห็นนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นการจัดเตรียมสถานที่นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ามารับชมก็ดูได้ทางเพจของเรานะคะ โชติช่วงฟาร์มสุรินทร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ